การจัดการเรียนการสอนทางไกล เรื่องมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรา แม่กบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูผู้สอน นางสาวลัดดาวัลย์ สิงคเน โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2
แม่กบกระโดดอยู่ในนาส่งเสียงร้องหาลูกกบอบอบ ลูกกบกระโดดเล่นอยู่กลางนาส่งเสียงตอบรับแม่กบอบอบ แม่กบลูกกบเดินนาส่งเสียงร้องจ้าว่าเสียงอบอบ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูอิ๋วในชั่วโมงภาษาไทยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆเรื่องมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตราชั้นประถมศึกษาปีที่ 1แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรานั้นคุณครูอิ๋วอยากให้เด็กๆมาช่วยกันเดาสิคะว่าวันนี้คุณครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆมาตราแม่อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูอิ๋วจะมาสอนเด็กๆเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ เด็กๆอยากที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันค่ะ เด็กๆคะมาตราตัวสะกดแม่กบคือมาตราตัวสะกดที่ออกเสียงบอเป็นเสียงสะกดนะคะประกอบด้วยพยัญชนะ บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพานฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ เด็กๆคะในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูอิ๋วจะมาฝึกเด็กๆอ่านคำในมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปอ่านกับคุณครูอิ๋วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านคำกันค่ะ
ฝึกอ่านคำแม่กบ แมลงสาบ อ่านว่า มอะมะ ลอแอ งอแลง สออาบอสาบ แมลงสาบ บีบ อ่านว่า บออีบอบีบ จับ อ่านว่า จออะบอจับ ขับรถ อ่านว่า ขออะบอขับ รอโอดอรถ ขับรถ รูปภาพ อ่านว่า รออูบอรูป พออาบอภาพ รูปภาพ สาบ อ่านว่า สออาบอสาบ อุปกรณ์ อ่านว่า ออุบออุบ ปอะปะ กอนกร อุปกรณ์ อุปสรรค อ่านว่า ออุบออุป ปอะปะ สออะกอสัก อุปสรรค ธูป อ่านว่า ทออูบอธูป บาป อ่านว่า บออาบอบาป โทรศัพท์ อ่านว่า ทอโอโท รออะระ สออะบอสับ โทรศัพท์ เคารพ อ่านว่า คอเอาเคารอโอบอรบ เคารพ อาชีพ อ่านว่า ออาอา ชออีบอชีพ อาชีพ สุภาพ อ่านว่า สออุสุ พออาบอภาพ สุภาพ ทัพพี อ่านว่า ทออะบอทับ พออีพี ทัพพี เสิร์ฟ อ่านว่า สอเออบอเสิร์ฟ ลิบ อ่านว่า ลอ อิ บอ ลิบ โลภ อ่านว่า ลอ โอบอ โลภ โชคลาภ อ่านว่า ชอโอกอโชค ลออาบอลาภ โชคลาภ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านคำที่เราอ่านกันในวันนี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูอิ๋วขอลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ